สวัสดีนะ ฉันชื่อเนตรกระต่าง เป็นเมียของพี่แยม วันนี้มาตามหาพี่แยม พี่แยมหายไปไหนไม่รู้ ออกจากบ้านไปนานแล้ว น้องเนตรกระต่างคิดถึงพี่แยม พี่แหลมหายไปนานเลย น้องเนตรกระต่างคิดถึง เราสองคนแต่งงานกันมานานแล้ว พี่แหลมเขาสัญญากับเนตรว่า เราจะไปเที่ยวกวางจูด้วยกัน แต่ตอนนี้พี่แหลมเขาหายไป น้องเนตรกระต่างคิดถึง เราสองคนรักกันมาก พี่แหลมเขาจูบตาเนตรแล้วเขาก็พูดว่า โถ แก้วตาพี่ พี่แหลมเขาหายไปเลย น้องเนตรกระต่างมาตามหา ตอนนี้พี่แหลมเขาหายไปไหนไม่รู้